คุณพ่อ คุณพ่อเสียที่บ้านใช่ไหมคะ หรือว่ายังไง
ค่ะนอนเสียที่บ้านเลยค่ะ
เขามีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
เขาเป็นคนไม่มีโรคอะไรเลย
ค่ะ
ว่าพ่อกับแม่เป็นโควิด
อืม
ค่ะ
แล้วหลังจาก
แล้วทีนี้แล้วทีนี้ก็พยายามรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านโดยในขณะเดียวกันหนูกับน้องกับเพื่อนๆก็พยายามหาโรงพยาบาลหาเตียงตลอด
ค่ะ คุณพ่อเริ่มอาการทรุดวันไหนคะ
ค่ะ พ่อเริ่มอาการทรุดตั้งแต่ประมาณยี่สิบแปดช่วงเย็นยี่สิบเก้ามาเรื่อยๆแกหายใจเหนื่อยหอบเป็นไข้
แล้วตอนนั้นเราทำยังไงบ้างคะ เราติดต่อไปที่ไหนบ้าง
ติดต่อไปหนึ่งหกหกแปด หนึ่งสามสามศูนย์แล้วก็ให้โทรให้เพื่อนๆน้องๆช่วยแชร์ช่วยโทรประสานงานทุกๆโรงพยาบาลนะคะหาเตียงหารถแต่ก็โดนปฏิเสธทุกทุกโรงพยาบาลเลยเพราะว่าเอ่อให้เหตุผลว่าเตียงเต็มยังไม่มีเตียงว่าง
ค่ะ
ค่ะ
อ่า อีจันต้องขอโทษจริงๆนะคะคุณพี่ที่ติดต่อเข้าไปช้า
ค่ะ
คือ
ค่ะ
คือเราพยายามที่จะหาช่วยทุกเคสอะนะคะ แต่เคสของคุณพี่มาถึงคิววันนี้
ค่ะ
พอเราโทรไปปุ๊บเราก็เราก็ช็อกเหมือนกันที่ได้ได้ได้ยินคุณพี่บอกว่าคุณพ่อเพิ่งเสียเมื่อเช้า
ค่ะ ค่ะ
คือคือพอได้ยินเสียงคุณพี่กับเสียงที่คุณพี่แบบเล่าอะเราเราก็จุกเหมือนกันแต่แบบ
ค่ะ
คือเราพยายามช่วยทุกเคสจริงๆแต่
ค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณพ่อเสียที่บ้านใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ค่ะนอนเสียที่บ้านเลยค่ะ
เขามีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
เขาเป็นคนไม่มีโรคอะไรเลย
คือก่อนหน้านี้เราเราดูคุณพ่อยังไงแบบคุณพ่อเขามีอาการยังไงบ้างอะค่ะ
พยายามกินยาแก้ไข้กินน้ำร้อน
ค่ะ
เขาหนาวสั่นมาตลอดตั้งแต่เขารู้ก็มีอาการมาตลอดหนาวสั่นเป็นไข้หายใจคุยกับเพจ ค่ะพี่หนูหนูขอ วางสายก่อนได้ไหมพอดีหนูมาเอาใบบันทึกข้อความที่สอนอค่ะ
โอเคได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ไม่โอเคเราเข้าใจนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไง
ค่ะค่ะค่ะ
เรื่องของเรื่องเตียงคุณแม่เดี๋ยวเราจัดหาให้อีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะค่ะขอด่วนหน่อยนะคะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวเราพยายามช่วยเต็มที่ค่ะ
เพราะว่า เพราะว่า ค่ะ เพราะว่าทัวแกนอนคนเดียวแล้วแกคิดมากอะค่ะ
คือตอนนี้คุณแม่ก็อยู่บ้านคนเดียวเหรอคะ
แกอยู่คนเดียว ค่ะเพราะว่า เพราะว่า อยากให้พี่เร่งหาให้ไงเพราะว่าพอวันนี้พ่อเสียไปแล้วแล้วแม่ก็ติดกลัวแม่ต้องนอนอยู่คนเดียวแล้วแกคิดมากอยากให้แกได้ไปอยู่โรงพยาบาล เพราะหนูกับแม่อยู่กันคนละบ้านไงคะ
โอเคเข้าใจค่ะเดี๋ยวเราจะพยายามเต็มที่นะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ